สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แล้วก็จะมา reaction เพลง
สักวันฉันจะหายดี
เย้
ของพี่อิงนะคะ
นี่นะคะ
ไม่เราจะดูตรงไหน
คน นี่นะคะ วันนี้นะคะแล้วก็มีเพื่อนมา reaction กับเรานะคะ หลายคนมากเลยค่ะจะพร้อมกันแล้ว เราไปชมกันเลยไป
ไป เออเออดีดี
คน ไปเราจะเริ่มแล้วครับสามสองหนึ่งไป
ไปเลย
Someday
สวยอ่ะอ้าวมันเหมือนตัดภาพป่ะเหมือนตอนนั้นมีตอนนี้ไม่มีหรอมันกลับมาอดีตงี้ป่ะ
Someday อื ม เออ
มีสิทธิ์
ถ้าตอนนั้นไง ถ้าตอนนั้นอะ
เอออุ้ย เอฟ ซี เอ้ย ซี เอฟ เสื้อครับ
บอกตามตรงฉันยังคิดถึงเธอ
คิดถึง
ไม่รู้ลืมได้เมื่อไร
ตอนเข้ามหาลัยทีมและเพื่อนเลยชวนลงมาเจอกัน
ใจฉันยัง
โคตรเงียบเลยแบบสีโทนแบบเหงามาก
เออที่แอคเขาเรียนเพิ่งออกมาติดตาม
ชันในหัวใจ
โอ้
โอ้
สำหรับคนที่ใจ
ว้าวหมดเลย
กสลาย
มันโคตรเหงา
แค่ลืมตาก็ยากแล้วเธอรู้ไหม
อืม อุ้ยพี่อิงน่ารักมาก
โอ้ย
อันนี้คือเห็นจริงๆปะหรือว่าคิดคิดดิคิด
เมื่อก่อนเหรอ
อืม
อ่า
เดียวกัน
อืม
เชี
โอ้
ย
ไอติมมีข้างๆไม่จ้า
เชีย โอ้ ย
ที่เธอนั้นหายไป อาจดูเหมือนว่าฉันนั้น
เราไอติมอ่ะอุ้ย
ใคร
น่ารักของชมเลย
ใครจะรู้ว่าข้างในความทรงจำไม่เคยเลือนหายยังท่วมหัวใจจนบอกช้ำแม้ฉันพยายามอยู่
อืมน่ารัก
แม้ฉันยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร
โหพี่อิงโคตรน่ารัก
จะลืมเธอสักที สำหรับคนที่ใจนั้น
เอ้าอันนี้ตอนนี้นี่
เออเสื้อ
แค่ลืมตาก็ยากแล้วเธอรู้ไหม
มันยังเปลี่ยน
แต่สักวันฉันจะมองดว ดาวฟ้าในแบบไม่เสียใจ สักวันฉันจะนอนคนเดียว
โอ้
ไม่ต้อง
เลยเหรอ
แม้จะนานสักเท่าไรแต่ฉัน
เลยเหรอ โอ้
สักวันฉันจะหาย
อย่างนี้นี่เอง
อ๋อคืออันนั้นพี่เกือบจะเท่แล้วนะ
เออ
หายไป
ขอโทษ
โห รักยิ้มของประเทศเดียว
เท่าไหร่พี่ว่ามันยังไง
แค่ลืมตาก็ยากแล้วเธอรู้ไหม แต่สักวันฉันจะมองดวงดาวบนฟ้าในแบบไม่
เชี่ยมันต้องอะ
เอาพี่กิมดิ
สักวันฉัน
เดว
อันนี้ไงถ้าเกิดว่าอายุเท่ากันเออมันก็จะแบบว่าเอ
อ๋อ เออมาจากอย่างนี้นี่เอง
อ
จะนานสักเท่า
อุ้ยมันน่ารักนะเว้ย
เนี่ยเชี่ย
อ๋อ
ในวันที่เธอ
โอ้
หายไป
น่ารักอ่ะ
แต่ฉันสักวันฉันจะหายดี
อ๋อ
แบบกำลังจะหาย
ที่เธอนั้น
อืม
หายไป
พี่มันหล่อว่ะ
เออ นี่มันดาราภาคใต้เลยนะ
เออ
อืมเพื่อนไอเอล
ไอติมละลายปะเนี่ย
โอ้โห
สรุปใครนี่สุดเลยพี่อิงปะเนี่ย แบบเสียใจสุดอะ อ๋อว่าพี่ว่าใหม่อย่าคิดเลยพี่อะไรสักอย่าง
อืม
นึกว่ายังไม่ละลาย
เนี่ยไอจีไอจีของพี่เหรอ
ใช่จริงพี่อิงดิก็แกเป็นคนถ่ายไว้เหรอใช่แล้วก็ติดตามพีมไงก็ตอนมันมีว่าที่ติดตามพีมแค่นั้นนะ
เฮียเฮีย คนลุกคนลุก
คืออะไรวะไม่รู้แต่ก็งงแต่ก็เข้าใจ สักวันฉันจะหายดีใครหายวะทีเนี้ย ใครหายดี สักวันฉันจะหายดี
แล้วเราไม่ได้ฟังเพลงแล้วอ่ะ
ไม่คนที่คนที่เจ็บคือพี่อิงแน่เลย
Nice.
เจ็บใจอะแต่พีมาเจ็บร่างกายเจ็บขา
เออ แต่ว่าพิมพ์ก็แบบว่า
มันเหมือนจะเล่นด้วยนะมันเหมือนแบบ
ใช่ไม่โอ๊ย
ไปดูค่ะทุกคนแล้วเรามาวิเคราะห์กัน
<laughs> ใช่ใช่เราต้องมา ถกเถียงแล้วเดี๋ยวขอไปดูอีกรอบนึงก่อนนะคะทุกคน
ใช่เย่
เออเราต้องแบบไม่มีกล้องไม่มีกล้อง
เนาะ
ตรงนี้
พี่มันตามไอจีมาแน่เลย พี่มันตามไอจีมา
อ๋อที่มาเจอกันได้ใช่ไหม
แล้วมันแบบมัน
เพราะว่าอันนั้น
เขาบอกว่ามันมีคนตามไอจีมันมาแล้วมันก็เลยตามมันตามรูปจากไอจีมานี่ปะ
ผมชอบพี่มากเลยค่ะ พี่นั่งตักกันด้วยอ่ะ
ดูดูดิปิ่นมันดีดิ มาคิดดิมันนี่ดีเออมาคิดแบบว่า
มาคิดวิเคราะห์เนี่ย มาคิดวิเคราะห์
คิดอะไร
เอ็ม วี น่ะ
เอ้าแล้วอันนี้ใครถ่ายอ่ะ แล้วเมื่อกี้มันเป็นพี่อิงนะ
วันสุดท้ายก่อนเข้ามหาลัยทีมนัดเพื่อนในชมรมมาเจอกัน
แต่ว่าพี่อิงชุดชุดในรูปอะก็ไม่ได้เป็นแบบว่าชุดปัจจุบันนะ
พี่เป็นคนนัด
follow back
นี่ไงก็ follow ทีมมาเนี่ยแอคเนี้ย ก็คือเออมันเคยจีพี่อิงปะ
เออจีพี่อิง
สำหรับคนที่ใจนั้นแตกสลา
แต่พีมนัดเพื่อนมา
พิมพ์ตาม
พีมนัดเพื่อนมา
อันนี้คือคิดคิด
อันนี้คิด
เออ คิดคิด
อันนี้คิด กินดิ
สักวันฉันจะนอนคนเดียวเราไม่ต้องร้องไห้แม้จะนานสักเท่าไร
อ๋ออ๋อ
กูก็ว่าทำไมไม่กินไอติมวะตอนนั้นอะทำไมไอติมเป็นอะไรทำไมไม่
เออ อย่าเลยนี่พี่อิงเป็นคนพูดเดี๋ยวเราก็เรียนจบแล้ว
เออ อาจจะแบบ กลัวว่าต้องจากกันหรือเปล่าก็เลยแบบว่าไม่ได้นี่
งานนอน
แต่
ส่ง
cannot ไม่สามารถ
ความทรงจำไม่เคยเลือน
อันนี้คือปัจจุบัน
ปัจจุบัน
แม้ฉันพยายาม
นี่นี่อันนี้ปัจจุบันละอันนี้มาของจริงปะ
เอออันเนี้ยมาของจริง
เออซื้อไอติมมาพออยากกินไอติมเลยอ่ะ ไม่ไม่แสดงว่าไอ้พวกเนี่ย
สำหรับคนที่ใจนั้น
ตอนนั้นไงถ่ายรูปเก็บไว้พี่อิงอะไรเป็นคนถ่าย
อืมอืม
แค่ลืมตา
ตอนนั้น
ยาก
ใครพูดวะพีม
พีมพีมมันนะพี่จุ
ฉันจะมองดวง
อ๋อพี่อิงมาช่วย
นี่นะคะที่มาของปก
ฟังเพลงก่อน
ไห้แม้จะนานสักเท่าไรแต่ฉันสักวันฉันจะหา
หืม
ยดี ในวันที่เธอนั้นหายไป
อุ๊ย สมมติฉันจะให้ดีหายดี
เออ
วันที่เธอหายไปอะไรอะ
ทีมเจ็บไหมก็เจ็บ
สมมุตินะที่ฟิวพูด ถ้าผมกับพี่อายุเท่ากัน อันนี้คุยเล่นๆกันแล้วก็สมมุติสถานการณ์
ใช่ใช่ แบบคิด ว่าถ้าเราเป็นเพื่อนกันเนี่ย มันก็คงจับมือไปแล้วไงนั้นน่ะเข้าใจไหม
อ๋อ โอเค
เนี่ยแน่แล้วสนุกแล้ว เออเนี่ยเอ
เอ้ ย
อ
หายไหม
ก็บีบแม่งเลยไม่ช่วยหรอกอันนั้นอ่ะ
อันนี้คือคิดเหรอ
นี่ไงอยู่ในชมรม
นี่ไงก็แบบนี่ค่ะ
อันนี้คือนึกเหรอ
ใช่คิดว่าถ้าถ้าผมกับพี่อายุเท่ากัน
ใช่อันนี้คิด
เออ
เออ
จะเป็นแบบนี้
น่ารักอ่ะ ฮะ อย่าคิดเลยดีกว่าดูมันดิพี่ดูคิดทำไม
แล้วทำไม แล้วทำไมพี่
เออ พอวันนี้
เนี่ยแต่พิมพ์ก็แบบหน้า อย่างโอ้ย อารมณ์แบบทั้งคู่ทั้งคู่อาจจะแบบเออรู้อยู่แล้วว่ามันแบบว่าอาจจะไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เออก็แบบ
คิดคิดอะไรอยู่วะ ไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เออ
ต้องไม่มีทางเป็นไปได้หรือเปล่า
นี่ไงนัดเพื่อนมาชุมนุม
อารมณ์แบบพี่อิงมาเยี่ยมโรงเรียนอะไรอย่างงี้ปะ feel feel นั้น
แล้วดูดิ ผมบอกแล้วคนที่ชอบที่สุดคือพี่อิงสักวันเธอจะหายดีว่าเธอหายไป
เชี่ย
นึกว่ายังไม่ละลาย อ๋อแบบคิดว่านึกว่ามันแบบอยู่ตอนนั้นอยู่อะแต่มันละลายไปแล้ว
เออ
อิงว่าแบบ เออแล้วไอติมมันละลายไปแล้วอ่ะ
ไม่รอ ไม่อะไรแล้ว
เออไม่อะไรอ่ะ
โอ้โห
เพราะตอนแรกอ๋อเพราะตอนแรกมันหาหาตอนแรกหายแปลว่าไอติมยังไม่ละลายหายไหมวะไม่รู้เหมือนมีปะเออไอติม
คมจัด เหมือนถ่ายที่ไอติมด้วยกันปะ
ไม่มีไอติมที่วางอยู่ที่ยังไม่ละลายอ่ะ
ดูใหม่ดิ
ก่อนหน้านั้นอ่ะ เออ แต่ความจริงมันละลายไปแล้วว่าไอติมอะ
เออใช่ใช่จริงจริง
เปิดใหม่อีกรอบ
นี่เพื่อนเริ่มละเพื่อนเริ่มละทุกคน
เริ่มวิเคราะห์กันแล้วค่ะทุกคน เริ่มวิเคราะห์กันมากี่ชั่วโมงแล้ว
จริงเหรอ
เดี๋ยวไปรอดูว่าเขาจะวิเคราะห์กันยังไงหรือว่าเราวิเคราะห์ถูกไหม
นี่
ไม่รู้ไปไงต่อ
แต่ว่า ไม่ใช่กล้องหน้าดิต้องให้เพื่อนแบบ ไอ้นี่ไงเอาต้าหวายเอาต้าหวาย
มึงว่ามันเห็นปะ
อาจจะเห็นลองเอามาดูลองเอามาดูแล้วใครถืออะ ไปเลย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 
ว้า ว เอานะ
อ้าวมึงไปไหนอ่ะ
ไม้มาตรงนี้ไหม
เอามันต้องกดไง
โอเคโอเค
มันสะท้อนมะเนี่ย เพลงกี่นาทีอ่ะ
ห้านาที
มาแล้ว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  โอ้ยเสื้อไอ้ถ่าย
ขโมยเสื้อพี่อุ้ย
โอ้ยใครถ่าย
อุ้ยสวย พิมพ์ถ่ายไง
กูเมื่อยอ่ะ
โอ้ย
หล่อมาก
เหมือนพี่พับเลย
เออว่ะ เสื้อไอ้ไทยจริงเลยเนี่ยเสื้อ
เฮ้ยกูต้องไปแล้วกูต้องให้มอนทำบอร์ดให้อ่ะถือว่า โอเคถือถืออย่างงี้
มึงเราสอง
โอเค
พิมพ์มา
คนไป
ถือแบบ